เป็นไงล่ะพลังกาเช็ดใหม่อ่ะ เออเออโอ้ยโอ้ยปวดท้อง ดึงออกมา ยิ้มแล้วเตะ กาแชทนะเขาใช้แบบนี้นะจ๊ะดูไว้ดี เสียบเข็มขัด เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ นี่ยิ้มแบบสว่าง เพลงอะไรอ่ะเกมหนังโป๊ <laughs> ฮะรีบไปดูเร็วอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ยซอมบี้อ่ะ หืนเฮ้ยหืน นั่นมันตัวอะไรอ่ะ เออ ไอ้พวกนี้มันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้พี่โอมา ยิงแม่งเลย ทำท่าแทบๆเสียบวินโดว์ เสียบวินโดว์แล้วครับอ้ออ้ออ้อ ปีนตะปีดาปีแล้วน้ำแตกใส่เออ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้โหควัน อืม ในยุคที่บ้านเมืองห่วยแตก ฉันคนนี้ จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของแกเองพูดมากน่ารำคาญ พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนี่แปลงร่างกิริกิริชัมปาลาต้องเลยเวลากินปลาร้าสักหน่อยแล้ว ย่าปลาร้าไปตีมันนี่ ย่า นี่มันทำเอชพีกูหมดเนี่ย อ่า Knock Out Fire เราไม่เคยดูด้วย อ่ะต่อกันเลย เออ เออ กูไม่ให้ตังค์มึงอะ <laughs> คิริ ให้ตังค์มันไปเถอะมึงไม่ให้ตังค์กูใช่ไหม ฉัน ย่า เฮ้ยอะไรวะโอ้ย เหี้ยใครต่อยใต้ติ่งกูวะใคร ฉันเบื่อที่จะมานั่งรอแกแล้ว ในที่สุด ฉันก็จะต่อยเธอเอง ฉันโมโหมาตั้งนานแล้วเฮ้ย ตังก็ให้กาแชทก็ให้อะ แล้วที่ก่อนแกต่อยเพื่อนฉันตายอ่ะ มันหมายความว่าไงไม่บอกฉันจะฆ่าแก แกจะมาฆ่าเอมุไม่ได้หรอกเพราะเอมุ มันเป็นเด็กของฉัน ฉันจะตุยตูดกับมันอย่ามายุ่ง ฮะ ฉัน เอมุนั่นเหรอ เด็กที่มันดมกาวใต้สะพานลอยน่ะ มาห้าว่าเอมุดมกาวใต้สะพานลอยอย่างนี้ยอมไม่ได้ Knock out fire มึงเอาน้ำมันเบนซินราดใช่ไหมเนี่ยเออโอ้ยจ้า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 โอ้โหพอแล้วพอแล้วโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย โอ้ยฟื้นฟูไม่ทัน กระเด็นติดภูเขาทอง ตูมระเบิดบุ้มโกโก้คันช์
พี่แต่พี่แยก
อ๋อ
แยกเอาเลยครับเอาเลยคิด
ฮะ อะไรอ่ะ เออโอ้ยอะไรวะเฮ้ย มึงไม่ให้กูหายใจมึงเลย เป็นไงล่ะพลังของผมสุดยอดไหมล่ะ จะเอาอีกไหม พลังนกฮูกแปลงร่าง เพื่อเสกพานโซ เสียบเสียบชึกชึก What the next day เพอร์เสกพานโซ เกมตัวต่อโอ้มันลึกเกย มันลึกเกยเอาวันนี้แล้วกัน ส้นตีนสามครั้ง ถ้าไม่ตาย ลูกทีบ นกฮูก เยอะ เฮ้ย จ้า Rider Kick หนึ่งสองสามเออ เออ ไอ้เหี้ยเฮ้ยแล้วนี่ก็คือ พลังของเพิ่มเองแหละ ดูมันแล้วกันตีน เชี่ย มาแล้วครับเบลฟภาคสามอ่ะต่อกันเลยแล้วกัน สี่นาทีแล้วนะ ผมจะใช้พลังนี้ผ่าตัด เฟนตาซี เฟนตาวิตามินซี หัวเราะ เวียนหัวเหลือเกินแปลงร่าง เสียบกระชับ กัดชาก แฟนตาซีผมร้องไม่ออกเลยเพลงอะไร สวมเกราะ ทำไมต้องมีเมฆวะมันทำให้ฉันเท่งนะ สนุกเหลือเกิน ย่า พี่โออยู่มาเลยนะ ทำท่าเท่ๆแล้วก็พูดว่า อะไรของมัน อ่ะต่อกันเลยแล้วกัน อ่ะมาแล้วโอ้ เวเรียนเวริโอซ่า มึงไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นะเนี่ย โอ้ยขี้หักไหนลงอย่างสง่างาม ต่อไปใช้ท่าไม่ตายเจ้า อยู่ดีๆก็โผล่มา ฉันจะใช้มีดปอกสับปะรดฟันแก กล้าดียังไงเอามีดของฉันมาฮิ ฮาน่าเห็นนะนี่โลครับแบคทีเรีย บาเรียอ้าว โอ้ยสลิงดึงช่วยชีวิต เข้ามาเลย นี่ผ้าคลุมแฮร์รี่พอตเตอร์เฮ้ยมันไปไหนวะเรดิโอซ่า โอ้ย อืมนี่นี่นี่เอาสมุดออกมาทุ่มนะโกเบิร์ดเป็นโกโก้คันช์ไปเลย เอาละครับ
มันไหมพี่แจ็ค
ใช้ทางไปตายแล้วเออ นี่เจอดากอนบอลกูเนี่ย หลังดากอนบอลกับมีดปอกสับปะรด แค่นั้นนะมึงกล้าดียังไงปิดไปมีดปอกสับปะรดกูไป นี่ ทำไปตายฉันกระชาก ส้นตีนไม่ได้ล้าง ยาว นี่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 ทำไมฟันไม่โดนวะ ไล่ผลไล่ผลไล่ผลอะไรเนี่ย
เล่นมา
โลกเทป
เดี๋ยวกูออกมาจากบ้านกูไปแล้ว
ถุงเท้าเนา โอ้ย
เที่ยงคืน เดี๋ยวปล่อยทีมาแล้วเดี๋ยวนั่ง
โอ้ ย โอ้ยสุดโทม
เคยไม่เหงาด้วย
กุญแจกูล่วงสองอันฮะ
เรื่อง
ตูม ระเบิดเป็นโกโก้คันเกมเคลียร์ครับ โอ้ยสลบไปเถอะน้อง